สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ หลังจากแกนนำม็อบสามนิ้วหรือสามกีบคนสำคัญ ได้ทยอยกันเข้าเรือนจำกันไปตามๆกัน จนทำให้สถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มม็อบสามกีบซาซาลงไปมากครับ เพราะยังหาจุดร่วมที่สำคัญ เพื่อให้ประชาชนออกมาร่วมชุมนุมกันมากๆยังไม่ได้ และตอนนี้ประชาชนก็ได้เริ่มรับทราบเรื่องราวที่มาต่างๆของม็อบค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า มีเป้าหมายอะไรเพื่ออะไร และแกนนำต่างก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำถึงขั้นเป็นเศรษฐีย่อยๆกันไปเลยนะครับ วันนี้ลองมาฟังชีวิตความเป็นอยู่ของแกนนำม็อบของแต่ละคนในเรือนจำ จากช่างภาพม็อบสามนิ้วที่เข้าไปเยี่ยมและนำเรื่องราวต่างๆออกมาถ่ายทอดให้สังคมได้รับทราบกันนะครับ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทัศนศักดิ์ ศิลปินช่างภาพผู้ติดตามถ่ายภาพการชุมนุมม็อบสามนิ้ว ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า บันทึกไว้เล่าเรื่องไปเยี่ยมเพื่อนเราที่ศาลอาญาเมื่อวาน เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมภาคบ่าย ผมไปถึงบ่ายสองกว่าแล้วเพราะเข้านอนตอนเช้าจึงไม่ได้อยู่ร่วมเหตุการณ์สำคัญในช่วงเช้าเสียดายมาก ตอนที่เข้าไปในห้องพิจารณาคดี คนแรกที่ผมเห็นและยกมือไหว้คือคุณแม่น้องเกด จำเลยส่วนใหญ่นั่งอยู่ที่ม้านั่งแถวหน้าสุด เพนกวินพริชชิวรักษ์นั่งอยู่บนม้าตัวเดียวกันกับไม้พานุพงษ์จากนอก รุ้งและคนรักของรุ้ง ผมจึงเดินเข้าไปนั่งแถวสองตรงหน้าด้านหลังรุ้งซึ่งว่างอยู่ รุ้งหันมาพอดีและร้องทักอย่างดีใจ หนึ่ง รุ้งก็คือรุ้งที่พยายามทำให้คนที่เป็นห่วงทุกคนสบายใจ ยิ้มเก่ง ร่าเริง คุยเก่ง ขี้อ้อน รุ้งยืนยันว่าสบายดี และทวงก๋วยจั๊บสามวัน ที่ผมสัญญาว่าจะซื้อให้กิน แต่ยังไม่สบโอกาสสักที ผมรับคำว่าออกมาเมื่อไหร่ จะกินเท่าไหร่ก็ได้ สอง ตี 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 ผมเรียกเบาๆ เมื่อเห็นว่าคนที่ถูกเรียกไม่ได้ยิน เพราะนั่งอยู่ปลายอีกด้านของม้า และกำลังคุยกับไม้อย่างซีเรียส รุ้งจึงเอื้อมมือไปข้ามไปสะกิดให้ เมื่อเพนกวินพริชชิวรักษ์หันมาเห็นผมก็ลุกพรวดขึ้น ก่อนวิ่งอ้อมมาหา เรายืนกอดกันอยู่นานมาก แต่ผมยังรู้สึกไม่อยากปล่อย ผมคิดถึงพี่มาก พี่ก็คิดถึงคุณ คิดถึงทุกวัน เรานั่งคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง กวินฝากฝังผมถึงเพื่อนบางคนที่มาไม่ได้ รวมทั้งสอบถามถึงความเคลื่อนไหวข้างนอกในบางประเด็น สาม นี่ อย่ามาร้องห่มร้องไห้กันแถวนี้นะ พวกเราเป็นนักสู้ ไม่ใช่เป็นนักเศร้า เราต้องเข้มแข็ง ไม้ภานุพงศ์หันมาแกล้งดุ พร้อมกับยิ้มและขยิบตาให้ผม ผมหัวเราะเบาๆ ไม้ยังเข้มแข็งเสมอ พวกเขายังคงเข้มแข็งเสมอ สี่ พี่สมยศ ดูสดชื่นและอารมณ์ดี พี่ยศพูดถึงยุทธวิธีต่างๆแบบสบายๆ ทีเล่นทีจริงกับผม และพี่ลูกตาล ห้า เอมมี่ ผอมลงไปมากจนผมจำไม่ได้ในตอนแรก ส่วนหนึ่งคงเพราะมี่เปลี่ยนมาใส่แว่นตาเรียบๆและใส่หน้ากากตลอดเวลา ตอนที่ผมส่งมือไปขอจับยังนึกว่าเขาคือคุณโตโต้ปิยณัฐ กระทั่งได้ยินเสียงพูด มี่พูดเบามากและเห็นรอยสักจึงรู้ว่าเป็นเอมมี่ มี่ลุกขึ้นมานั่งคุยกับผมค่อนข้างนาน ทั้งฝากความคิดถึงห่วงใยมายังทราย และระบายความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างนอก ภายหลังที่ตัวเขาถูกจับกุม รวมทั้งโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุซึ่งผมยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่ใช่ มี่ดูนิ่งขึ้นมาก สงบแม้จะดูเศร้าไปบ้าง แต่เขายืนยันว่าตนเองสบายดี และเป็นห่วงทุกคนข้างนอก ผมรักขบวนการนี้มาก หก ไผ่ ก็คือไผ่ รอยยิ้มแบบไผ่และแววตาขี้เล่นยังคงมีให้เห็น เราเห็นแม้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ คำแรกที่เขาทักผมก็คือ พี่ทรายเป็นไงบ้างพี่ ก่อนจะถามถึงเรื่องราวต่างๆข้างนอก ตลอดเวลาที่คุยกัน ไผ่ยิ้มตลอดเวลา เจ็ด หมอลำแบงค์ ยังคงดูเศร้า ผมไม่ได้คุยกับเขา แต่ก็ได้เห็นรอยยิ้มตอบรับเมื่อผมเอ่ยทักและให้กำลังใจ มันเป็นรอยยิ้มของคนเศร้า ที่ยังติดตามผมอยู่ถึงตอนนี้ แปด ทนายอานนท์นำพา นั่งอยู่กับแม่ ผมไหว้แม่แล้วยิ้มให้ทนาย ตั้งแต่เขาไม่ถูกจับ ผมมีคำพูดมากมายอยากจะพูดกับอานนท์ ซึ่งผมได้บอกกับเพื่อนหลายๆคนแล้ว แต่ก็เหลือแต่อานนท์ แต่วันนี้ก็ยังไม่ใช่โอกาสที่เหมาะสม ผมอยากจะบอกเขาว่า จากเด็กหนุ่มที่เคยทำให้ผมหงุดหงิดในหลายๆเรื่อง อานนท์ในวันนี้ได้กลายเป็นคนที่ผมสามารถยกมือไหว้ได้อย่างสนิทใจ เก้า ผมใช้เวลาอยู่ในห้องพิจารณาคดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะขอตัวลงไปด้านล่าง เพื่อรอถ่ายภาพตอนส่งตัวกลับ ก่อนจะพบว่าถ่ายไม่ได้ ผมกลับไปคุยเล่นกับวินอยู่อีกพักหนึ่ง นอกจากแม่แล้ว วันนี้น้องสาวของวินมาให้กำลังใจพี่ชายด้วย วินรักและห่วงน้องของเขามากๆ ขณะที่ผมมองว่าทั้งสองคนมีอะไรเหมือนกันหลายอย่าง สิบ กระบวนการศาลใกล้เสร็จสิ้น ผมเดินไปกอดทีละคนทีละคน ก่อนจะลงมาด้านล่าง ก่อนจะพบกับการป้องกันอย่างแน่นหนา ไม่ให้สามารถถ่ายภาพจำเลยแต่ละคนได้ สิ่งหนึ่งที่ไม่ปรากฏในข่าว แต่พี่ไพศาลจันปานวิ่งมาบอกพวกเราที่ยืนอยู่รอกันอยู่ก็คือ เพนกวินถูกใช้กำลังล็อกตัวขึ้นรถ หลังจากพยายามชูสามนิ้ว บันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ